ต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel Blue Phoenix นะครับผมใน EP รัสเซียรอบนี้มันคือ EP ที่จะตอบคำถามต่างๆ นานาอย่างมากมาย ในใจของใครหลายๆ คนเกี่ยวกับความก้าวหน้าศักยภาพและความอันตรายของรัสเซีย ว่าพี่มีดีแค่ไหนกัน แล้วของเล่นใหม่ที่รัสเซียกำลังให้กำเนิด และจะเป็นปฐมบทยุคใหม่ของโลกในอนาคตคืออะไร ซึ่งใน EP นี้ผมจะขอแบ่งเป็น 3 ตอนแล้วกันนะครับผม เพราะรอบเดียวเนี่ยผมเอาไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวผมจะตายก่อนนะ โดยในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับมหากาพย์ 18 ขีปนาวุธนิวเคลียร์ล้างโลกจากรัสเซีย ไปเริ่มกับตัวที่ 1 ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม 3M54 Caliber หรือ Sizzler แล้วยังมีอีกหลายชื่อมากๆนะครับผมสำหรับชื่อเรียกขีปนาวุธตัวนี้นะ เพราะการพัฒนาที่หลากหลายและประเทศผู้ใช้งานที่เยอะเหลือเกิน ซึ่งมันเป็นขีปนาวุธที่เปิดตัวใช้งานได้ทั้งบนเรือรบและเรือดำน้ำ โดยมันมีน้ำหนักอยู่ที่ราวๆ 2.3 ตัน ระยะการทำงานของหัวรบไกลสุดกว่า 4,500 กิโลเมตร และทำความเร็วได้สูงสุด 2.9 มัคหรือ 0.99 กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งในระยะเวลาปัจจุบันมันถูกส่งออกให้อีกกว่า 6 ประเทศ และปัจจุบันรัสเซียวางใจใช้มันปฏิบัติการภารกิจสำคัญๆหลายๆ ครั้งเรื่อยมาเช่นในปีคศ 2015 ขีปนาวุธ 26 ลูกถูกยิงไปถล่มกลุ่มไอซิสในจังหวัดลอฟกาและออเรโปของซีเรีย ต่อมาปี 2017 ยิง 10 ลูกเพื่อสนับสนุนการโจมตีฐานทัพกบฏในดีลิซิโลของซีเรีย และครั้งล่าสุดเกิดขึ้นที่ซีเรียเหมือนกันในปีคศ 2018 กับจังหวัดอีริบหลังกลุ่มกบฏยิงเครื่องบินรบซู 30 ตก ส่งผลให้กลุ่มกบฏเสียชีวิตไปกว่า 30 คน ก็ถือว่าเป็นขีปนาวุธที่มีศักยภาพที่ดีและใช้งานได้ทั่วๆไปในกองทัพรัสเซีย อันดับที่ 2 P800 Onyx หรือ SSN26 Strobile หรือยักษ์คอนก็แล้วแต่จะเรียกกันไปนะ นี่ก็เป็นขีปนาวุธอีกตัวหนึ่งที่เปิดตัวใช้งานได้กับทั้งเรือรบ เรือดำน้ำและรถถังยิงเคลื่อนที่ เพื่อใช้ในการทำลายเป้าหมายที่มีขนาดใหญ่ๆ แต่จุดประสงค์คือจะเป็นเรือซะมากกว่า โดยมันก็มาพร้อมกับลูกเล่นของขีปนาวุธอย่างมากมาย เช่น ออปชันการหลบหลีกขีปนาวุธสกัดกั้น มีอิสระการเข้าถึงเป้าหมายได้ทันท่วงที ไม่ต้องเห็นเป้าหมายก็สามารถทำลายหรือสกัดกั้นได้ และมันสามารถเปิดตัวใช้งานได้กับหลายแพลตฟอร์ม ข้อมูลพื้นฐานขีปนาวุธตัวนี้มีขนาดหนักถึง 3 ตัน ระยะการทำงานของหัวรบกว่า 300 กิโลเมตร และทำความเร็วได้สูงสุด 2 มัคหรือ 0.68 กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งในปัจจุบันก็มีประเทศผู้ใช้งานอยู่เพียง 5 ประเทศ ส่วนประวัติการใช้งานก็มีการรายงานคร่าวๆเท่านั้นนะครับผมว่าเคยใช้งานโจมตีกลุ่มไอซิสที่ซีเรียในปีคศ 2016 ถ้าพูดในภาพรวมก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับผมเหมือนพี่ผลิตออกมาขายซะมากกว่าใช้งานเองนะ อันดับที่ 3 SS-26 Iskander แล้วก็มาถึงขีปนาวุธที่ผมคิดว่าทุกคนคงเคยได้ยินชื่อเสียงกันมาบ้างแล้ว เพราะมันคือ1ใน2เท่านั้นของขีปนาวุธรถถังยิงเคลื่อนที่ที่กองทัพบกรัสเซียเลือกใช้งาน แต่ว่าเน้นใช้งานในเรื่องของการสกัดกั้นซะมากกว่านะครับผม ซึ่งมันก็ถูกพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ช่วงยุคปลาย 80 ข้อมูลพื้นฐานมันมีน้ำหนักของขีปนาวุธสูงสุด 4 ตัน ระยะการทำงานของหัวรบกว่า 500 กิโลเมตร และทำความเร็วได้สูงสุดกว่า 5.9 มัคหรือ 2 กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งในเวลาปัจจุบันมันก็มีประเทศผู้ใช้อยู่เพียงแค่ 3 ประเทศ ส่วนในเรื่องประวัติการใช้งานแน่นอนแล้วว่ามันมีความน่าเชื่อถือที่ดีมากของขีปนาวุธ รัสเซียเลยเลือกใช้งานมันในสงครามแนวหน้าของรัสเซียทั่วไป เช่นในประเทศซีเรีย คาบสมุทรไครเมียตอนเผชิญหน้ากับยูเครน ความขัดแย้งกับจอร์เจีย และที่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นมากที่สุดคือการที่รัสเซียประจำการขีปนาวุธตัวนี้ในภูมิภาคคาลินินกราด ซึ่งถือเป็นภูมิภาคที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่รัสเซียใช้เป็นพื้นที่ป้องกันสิ่งแปลกปลอมต่างๆที่อาจเข้ามาจากทางฝั่งยุโรปนั่นเองนะ อันดับที่ 4 OTR-21 Tuska หนึ่งในขีปนาวุธทรงอานุภาพที่สุดสร้างชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือมากที่สุด นับตั้งแต่ในยุคสงครามเย็น เราคงข้ามขีปนาวุธตัวนี้ไปไม่ได้อย่างแน่นอน ด้วยความที่มันมีความแม่นยำสูงมากใช้งานได้ดีและราคาไม่แพงเลยทำให้มันมีประเทศผู้ใช้กว่า 17 ประเทศไว้วางใจใช้งานมันป้องกันประเทศ และมันก็ถือเป็นอีกหนึ่งขีปนาวุธที่สหภาพโซเวียตเปิดใช้งานมันได้กับรถถังยิงเท่านั้นโดยข้อมูลพื้นฐานมันก็มีน้ำหนักของขีปนาวุธหนักสูงสุด 2 ตัน ดูจากขนาดถือว่าเบาใช้ได้นะครับผม ระยะการทำงานของหัวรบไกลเพียง 180 กิโลเมตร และทำความเร็วได้สูงสุดกว่า 5.3 มัคหรือ 1.8 กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งในระยะเวลาปัจจุบันก็มีประเทศผู้ใช้งานมันอยู่มากถึง 10 ประเทศ ด้วยการพัฒนามันมาตลอดนับตั้งแต่มันถูกสร้างครั้งแรกในยุค 70 ส่วนเรื่องของประวัติการใช้งานนะครับผมก็ต้องบอกตรงนี้เลยว่าโชกโชนมากๆสำหรับขีปนาวุธตัวนี้ โดยมันถูกใช้งานทั้งในสงครามเยเมนตอนปี 1994 สงครามเซเซนปี 1999 สงครามกลางเมืองซีเรีย และครั้งล่าสุดในปี 2020 นี่เอง ในสงครามอาเซอร์ไบจานและอาร์เมเนียในความขัดแย้งเรื่องดินแดนนากาโนและคาราบัก อันดับที่ 5 เคนโซ แล้วเราก็มาดูนิวเคลียร์ของกองทัพอากาศรัสเซียกันบ้างนะครับผม นี่ก็เป็นขีปนาวุธที่เปิดตัวใช้งานได้กับเครื่องบินทิ้งระเบิดสุดคลาสสิกอย่างตู 22 และมิก 31 เท่านั้นนะ แล้วยังถือว่าเป็นขีปนาวุธน้องใหม่ล่าสุดของรัสเซียอีกด้วย เพราะมันเพิ่งถูกนำมาประจำการครั้งแรกเมื่อปีคศ 2017 ที่ผ่านมานี่เอง ในเป้าหมายที่เกี่ยวกับพวกฐานป้องกันหรือเรือรบขนาดใหญ่ๆ โดยข้อมูลพื้นฐานมันก็มีน้ำหนักของขีปนาวุธหนักสูงสุด 0.5 ตันระยะการทำงานของหัวรบไกลกว่า 3,000 กิโลเมตร และทำความเร็วได้ถึง 12 มัคหรือ 4 กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งในระยะเวลาปัจจุบันก็มีประเทศผู้ใช้อยู่เพียงประเทศเดียวแน่นอนเลยนะครับผมนั่นคือรัสเซียนั่นเองนะ โดยรัสเซียก็ออกมาอวยว่าขีปนาวุธตัวนี้เนี่ยสามารถหลบหลีกได้ทั้งขีปนาวุธสกัดกั้น MIM 104 T เทียนและตัวท็อปอย่าง TSAAD ของสหรัฐได้เลยทีเดียว ในด้านประวัติการใช้งานก็ยังไม่มีอะไรแบบจริงๆจังๆนะครับผม มีเพียงการทดลองแล้วก็ฝึกซ้อมเท่านั้นเองนะ อันดับที่ 6 KS-102 Raduga หรือชื่อตัวดั้งเดิมอย่าง KS-55 เป็นขีปนาวุธที่รัสเซียเน้นไปใช้ในคุณสมบัติสเตลท์หลบหลีกได้ทั้งขีปนาวุธสกัดกั้นเรดาร์ มีขนาดเล็ก ความแม่นยำที่สูง ราคาไม่แพง และมีจำนวนมากพอที่จะใช้งานเมื่อจำเป็น โดยโครงการถือกำเนิดขึ้นเมื่อย้อนไปตั้งแต่ยุคปี 60 และถึงเวลาปัจจุบันมันก็ถูกพัฒนาอยู่ตลอดเวลาด้วยทีมวิศวกรชั้นยอด IQ กว่า 1 ล้านองศาเซลเซียส เลยทำให้มันมีรุ่นแยกออกมามากถึง 9 รุ่น ข้อมูลพื้นฐานมันมีน้ำหนักของขีปนาวุธหนักสูงสุด 2.4 ตัน ระยะการทำงานของหัวรบไกลกว่า 3,000 กิโลเมตร และทำความเร็วได้สูงสุด 0.78 มัคหรือ 0.26 กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งในเวลาปัจจุบันก็มีประเทศผู้ใช้อยู่เพียง 3 ประเทศ จากอดีตที่มีอยู่ 5 ประเทศ โดยมันก็เปิดตัวใช้งานได้ทั้งจากเครื่องบินทิ้งระเบิดตู 95 ตู 160 และซู 34 ก็ใช้งานได้เฉพาะกองทัพอากาศนะ